สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้คนครับวันนี้โอ้พี่น้องหมกหน่อไม้ครับ หมกหน่อไม้กับปลาแดกคือเก่าพี่น้อง ผักกระตามนี่แหละพี่น้องโอ้ย หมกหน่อไม้สดเลยครับ อืม วันนี้เราทอดปลาแดกคือเก่าพี่น้อง โอ้โห อืม หนัวครับครับ หน่อยเนาะครับยังไง มีสี่หมกครับ อืม แต่เบิ่งพี่น้อง เป็นโตเป็นกลางนะพี่น้อง อืม อืม สะเดา แซ่บพี่น้องอืม ใส่ลูกโดดเข้าไป เป็ดขนาดพี่น้อง อืม แมงมันเนี่ยมันออกงามเลยครับ หน่วยบงครับ ใส่ตอนครับ อืม ต้องขออภัยนะครับพี่น้องไม่เสียงข้างบ้านนะครับ โอ้พี่น้อง มีแนวสดเลยพี่น้องอ่ะ อืม กินพืช สองมกเออสองมกครับ อืม จับออนดีนะครับ ครับเนื้อปลาพี่น้องโอ้ย ตัวใหญ่ครับ อืม ผมพอดีเลยครับสะเดา บวกเค็มแห้งพี่น้องแล้วหมองโอ้ขมแห้งครับ อืม อืมทำยังไงครับ อืม โอ้พี่น้องเอาสองโมงกับพ่อพี่น้องครับ ชอบอิ่มเลยครับ โอ้ยนี่ครับพี่น้องใหญ่ๆเลยคำหนึ่ง อืม ถ่ายพี่น้อง อืมพี่น้องพ่อเลยพี่น้อง บิมกะ จังใดมื้อนี้นะครับ ก็หาให้พี่น้อง ทอดปลาแดกหมกหน่อไม้มาสู่พี่น้องกิน มื้อนี้ก็ต้อง ขอตัวขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับ กับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินถ่ายบอลสุภาพประการใดนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ที่คอย กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจเบิ้มไชยามาตลอดครับพี่น้อง มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ